มกราคม มองเห็นทุกชีวิตใกล้ชิดกว่าที่เคยกับ Animal Show
คำถามก็คือว่าเราจะทำยังไงกับภัยคุกคามจากนักล่าสัตว์
ติดตามการทำงานของทีมอนุรักษ์สัตว์ ในการฟื้นฟูสายพันธุ์และปกป้องแรดไม่ให้ถูกคุกคามในผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า ชมความงามของสิ่งมีชีวิตภายใต้ท้องทะเล ค้นพบความอัศจรรย์ของปลาที่สามารถเรืองแสงได้
เรามาพูดถึงข้อสรุปอันมากมายที่สีเป็นภาษาลึกลับที่สำคัญของปลา
ในสีสันแห่งท้องทะเล พบกับความวุ่นวายระหว่างแมวน้อย ลูกสุนัข และความน่ารักของเหล่าเบบี้
ซึ่งความน่ารักไร้ข้อกังขาและความน่าเอ็นดูที่หาที่ติไม่ได้
ในสัตว์เลี้ยงหรือเด็กน้อย พบกับชายหนุ่มผู้หลงใหลในสัตว์ทุกชนิด และในตอนนี้เขาต้องออกเดินทางเพื่อตามหาอาหารสำหรับโคอาล่า
จริงๆ แล้วโคอาล่าเป็นหนึ่งในสัตว์จำนวนน้อยที่สามารถกินใบยูคาลิปตัสได้
ในบ้านสวนสัตว์ของคริส ฮัมฟรีย์ ตลอดเดือนมกราคม ทางช่อง Animal Show Good ที วี โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า